ค่ะ พี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้ลงท่งอีกค่ะ พี่น้อง ลงท่งอีก ลงท่งอีก มาหาเก็บผักขมอีกค่ะ ใกล้สิเบิดยามแล้วเด้พี่น้อง แดดแดดก็มา ยายนั่นเก็บ มันสิยังอีกบ่พี่น้อง มันเฒ่าเบิดแล้ว ยังอยู่เด้พี่น้อง ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ อุ่น ซุมบ่เฒ่าก็มีเด้ น้อง ยังมีอยู่ค่ะ ยังมีพอได้กินอยู่ จักหน่อยก็เบิดยามละ บ่ได้กินละพี่น้อง จักหน่อยก็เบิดยามละค่ะ อันอ่อนก็ยังมีอยู่ค่ะ อันอ่อนก็ยังมีอยู่ นี่ก็แม่นเบิดเด้นี่ค่ะ อันนี้ก็น้อยๆ อยู่ค่ะ น้อยๆ อยู่ อ๋อ พี่น้อง พอได้กินอยู่ค่ะ ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ เกิดใหม่ก็มีบัดนี้ โอ้ย คือสิได้ คือยังบ่เบิดง่ายดอกพี่น้อง เพราะต้นน้อยๆ ก็มีอยู่ ต้นน้อยๆ ก็ยังมีอยู่ นี่คือใหญ่ละค่ะ งามอยู่พี่น้องเอ้ย งามอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่ นี่ก็แม่นอยู่นี่ น้อยๆ อยู่พี่น้อง ข้างฮอยไก่ก็มีค่ะ ข้างฮอยไก่ก็มี แต่เฮาบ่เอาดอก มันขม มันบ่ขม มันส้ม มันออกส้มๆ ฝาดๆ นี่เฒ่าแล้ว นี่เครือบักใหญ่พี่น้อง นี่กระดางใหญ่ มันออกส้มๆ ส้มๆ พี่น้อง อันนี้รุ่นนี้ขมดีปานหยังบัดน่ะ น้องเอ้ย รุ่นนี้ขมดีปานหยัง รุ่นนี้ขมดีขนาด <laughs> ดางใหญ่ๆ ขมดีขนาด แต่เอาคือเก่าค่ะ เพราะมักขมพี่น้อง แม่นมาเบิดเลยค่ะ ยายอยากอีกแล้วก็เลยออกมาทุ่งนา อยู่บ้านนอกเฮา อยู่อีสานเฮาบ่อึดอยู่อึดกินล่ะค่ะ ลงทุ่งมาหาก็ได้ละ ลงทุ่งลงไฮ่ลงนาก็ได้แล้ว พี่น้อง นี่ก็เฒ่า ดางเฒ่าๆ นี่เข้าคักก็บ่เอาค่ะ ยายนั่น โอ้ย ยายนั่นก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้เลยพอแกงละปลาเมือ ไปซื้อตลาดน่ะ ก็เห็นตลาดเต็ม ตลาดมีแต่ผักอันนี้ใต้หลาย ผักขมใหม่ๆ ด้านต้นปนกันนะ
ยายนี่เราได้หลายปานใดละ
หลายแล้ว เก็บผู้เดียวนึงใกล้พอแกงละ
<laughs> พอมันด่างใหญ่สิ นี่ผักฮ้อยไก่น่ะค่ะ
ผักขมก็มี ฮ้อยไก่ ปนกันอยู่ ผักขมก็มี เบิ่งเด้อ ข้อยสิเอาผักขมให้เบิ่ง
ปนกันอยู่กับผักฮ้อยไก่ค่ะ
เขาก็ดึงเอาแต่ผักขม เดี๋ยว
ผู้ลางคนเพิ่นก็กินอยู่เนาะ
ข้อยเห็นขายอยู่ตลาดน่ะ มีแต่ผักอันนี้แหละ แต่ว่าผักขมปนด้ามต้นสองต้นน่ะ
บ้านเฮามีแต่ผักขมเบิดอยู่
บ้านเฮา
เฮาบ่กินเนาะ ผักฮ้อยไก่
เฮาบ่กินแล้ว เขาเจ้าเก็บไปขายน่ะวะ
กางเขาห่มพร้อมนี่พี่น้อง เพราะว่ามันแดด <laughs> แดดฮ้อน มื้อนี้บ่ได้มาตอนแลงค่ะ มาตอนเช้า 10 โมง นี่น้อยๆ น้อยๆ ยังเกิดใหม่ก็มี ซุมเกิดใหม่ก็มีอยู่ค่ะ นั่นน่ะ เจ้าสิอ่อมใส่หยังก็ยาย อ่อมใส่หอยติ
อ่อมใส่หอยก็แซ่บ
อ่อมใส่หอยก็แซ่บว่าซั่นแล้วว่า
ผักขมนะ อ่อมใส่หอยก็แซ่บ
โอ้ ด่างนี่โดน เป็นตาขมดีแท้นะ
ขมคักแล้วน่ะ แค่ต้นเดียว
ตั้งเอาผักขมติ
ก็ค่อยตัดเอา ยอดมันเอา เพราะมันนั่น มัน
บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา จักหน่อยกะแห้งเหี่ยวแล้วนะคะ เป็นดอกแล้วก็บ่ได้กินแล้ว ก็สิเบิดยามแล้ว เบิ่งด่างนี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ด่างนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่บัด พี่น้อง คันฮ่มพร้อมไว้กั้ง ไว้มาบังแดดค่ะ บังแดดให้ผักขม บ่แม่นบังให้คนนี่ค่ะ เพราะว่าย้านผักขมเหี่ยว ย้านผักขมเหี่ยวค่ะ นี่คันฮ่มมาบังแดดให้ผักขม
สิหลายเนาะบ่ไปใส่มาใส่
นั่งอยู่หม่องเก่าติ
เจ้านั่งอยู่
นั่งเซาห่มเลย นั่งเซาห่ม พี่น้อง ผักฮ้อย มันผักฮ้อยไก่บ่ <laughs> เน้นผักฮ้อยไก่ โอ้ ผักขมอยู่ ผักขมอยู่พี่น้อง ผักขมอยู่ นึกว่าผักฮ้อยไก่ หมาเห่าเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตีนบ้านเนี่ย หมาก็เลยเห่า
ผัก เก็บผัก
พี่น้อง
ผู้ใดมาเปิดอยู่นี่บ่เอาเนี่ย
เลยมาถางหญ้าไว้ให้ติ
เลยมาถางป่าไว้ให้เนาะ เอากันนะ ถางป่าไว้ให้
เปิดไว้แล้วลืมมองติ
เออ ลืมมอง เปิดไว้ลืมมอง มึงดูมันคู่ขาได้ซ้ำ
เสียงบ่ดู
ไปเปิดไว้ให้หลายๆ หน่อยเด้อ
หมากะเห่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นคนเก็บผักขม หมาบ่เคยเห็นคนเก็บผักขม
เฮาดูเฮา เฮาจุดว่าเฮาเมือพุ่นบ่วะ
โอ้ย หว่านดอกเห็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่น่ะ หว่านดอกเห็ด ดอกเห็ดกำลังบาน เห็ดกำลังบาน เห็ดกำลังบาน
ดอกเห็ด
หมาเห่าดอกเห็ดบัดนี้ หมาเห่าดอกเห็ดล่ะ โอ้ สิของอุดรก็สินั่นอยู่ดอก จักหน่อยก็สิพอแล้วค่ะ ได้พอแกงแล้วก็สิเมือแล้วค่ะ ได้พอแกงแล้วก็สิเมือเลย
ผักอันนี้หลายเนาะ ผักไข่ไก่เนาะ ใบใหญ่
พอแกงแล้วพี่น้อง พอแกงแล้วสิเมือแล้วค่ะ สิพากันกลับแล้ว คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็สิเมือแล้วค่ะ ไปพี่น้อง กลับบ้านค่ะ ไป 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 กลับ มะม่วงกำลังจับหน่วย หมากะเห่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้ว กระถิน